สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิต ฟังก์ชันในการที่จะลบกุญแจเก่าไม่ให้สามารถใช้งานได้นะครับ ในรถ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เป็น เอส สองแปดศูนย์ นะครับ เป็นปีสัก สองพันห้า นะครับ โจทย์คืออันนี้เคสนี้จริงๆลูกค้ามีดอกนี้นะครับ เราทำเพิ่มเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสองดอกเพิ่มเป็นตัวที่สามทีนี้ลูกค้า ก็มีความกังวลว่าดอกที่หายไปจะทำยังไงให้ดอกที่หายไปใช้ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณยังไง ก็ เราสามารถที่จะลบกุญแจตัวที่หายไปได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มาใช้ได้อีก มาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกเราต้องเช็คก่อนนะครับว่ากุญแจสองดอกนี้เป็นกุญแจเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะจัดการ ลบกุญแจด้วยเครื่อง Autel นะครับ ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด โดยโดยผลเลิศนะครับ โอเค มาดูวิธีการกันนะครับ เราต้องต่อ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย นะครับ เพื่อเช็คกุญแจ แล้วก็ไปที่เมนู Mercedes-Benz นะครับ เราไปเช็คระบบก่อนว่าในระบบนี้มันมี เราไปที่ Expert Mode นะครับ ไปที่กุญแจนะครับ แล้วก็ ไอ อาร์ Read Key Information เรานำดอกสองดอกนะครับ ลองอ่านดูก่อนนะครับ ผมนำดอก Original เดิมครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ Read Key นะครับ เครื่องบอกให้ใส่กุญแจเข้าไปใน ไอ อาร์ Keyhole จะเห็นว่าดอกแรกนะครับ ดอกนี้ ดอกนี้คือดอกอะไรครับ ตำแหน่ง key number หนึ่งนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าดอกแรกเป็นดอก key number หนึ่งโอเค เรามาดูดอกถัดไปครับ ดอกถัดไป เรามาดูว่าเป็น กุญแจเบอร์อะไร แล้วก็กุญแจใส่เข้าไปในโปรแกรมเมอร์ ตัวนี้เป็น key number สาม นะครับ แสดงว่าเรามี หนึ่งกับสาม ที่เหลืออยู่นะครับ เรามีกุญแจหนึ่งกับสามที่เหลืออยู่ ทีนี้เรามาดูครับว่าในระบบเนี่ยมันมีกุญแจ อะไรเบอร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปที่ ย้อนกลับไปที่ตัว อี เอส ทู นะครับ ตัว อี เอ เอส ทู นะครับ แล้วเราก็มาดูว่า list key E S data นะครับ by O B D on vehicle ทำในรถนะครับ auto scan ดู เรา read E A S เราจะทราบ key tag นะครับ ว่ากุญแจในระบบมีกี่ดอกนะครับ และตัวไหนที่ใช้หรือไม่ได้ถูกใช้นะครับ เครื่องแจ้งว่า E A S ตัวนี้เป็นเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สองสองศูนย์ แต่ว่ามันเป็น Type สองหนึ่งห้า นะครับเราไม่ read keyword นะครับ เราแค่ read เฉยๆ อ่า เราจะเห็นนะครับว่า ในระบบจริงๆมีแค่ สาม ดอกเท่านั้นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ not disable ก็คือใช้ได้นะครับ ทุกตัวใช้ได้ disable status แต่เราถูกใช้ไป สาม ตัว แสดงว่าเราต้องการจะลบตัวที่ สอง ออกนะครับ ตัวที่ สอง เราต้องการลบออกเพื่อไม่ให้ตัวนั้นใช้ได้ เพราะเราเหลือกุญแจเบอร์ หนึ่ง กับเบอร์ สาม เราเหลือเบอร์ หนึ่ง กับเบอร์ สาม ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ เราก็ต้องไป disable ไอ้ตัวที่ สอง ออก โอเคนะครับ โอเค มาดูวิธีการกันนะครับ อ่ะ เราก็ไปที่เมนู เอ่อ เมนู อี เอ เอส ทู นะครับ ผมย้อนที่ดูอีก ก็ไป Expert Mode เหมือนเดิมนะครับ ไป E อ่า อี เอ เอส ทู เรามาเมนูนี้ครับ Disable Key Disable Key นะครับ On Vehicle เพราะเราทำในรถนะครับ แล้วก็โอเคให้มัน Auto Scan ให้ง่ายๆครับ ก็มันก็บอกเป็น อี เอส สองหนึ่งห้า โอเคไป เครื่องก็ read in E A S information อ่ะมันโชว์เลยนะครับ กุญแจตัวที่ หนึ่ง ถูกใช้และไม่ disable กุญแจที่ สอง ถูกใช้และไม่ disable กุญแจที่ สาม ถูกใช้และไม่ disable กุญแจที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยังไม่ถูกใช้นะครับ ฉะนั้นเรามาจัดการตัวนี้ครับ ตัวที่ สอง ตัวที่ สอง คือตัวที่เราไม่มีละ มันหายไปละ เรากดเข้าไป แล้วก็กดโอเคนะครับ เครื่องแจ้งว่าหลังจากที่เรา disable key function นี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ key tag ของเราไม่สามารถที่จะ enable ได้อีกนะครับ อันนี้ซีเรียสนะครับ ถ้าลบแล้วลบเลยนะครับ ไม่สามารถจะ enable กลับมาได้อีกนะครับ คุณต้องการจะ disable กุญแจตัวที่ สองไหม เราจะต้องการ disable ให้มันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็กด yes ไป Success to deactivate key ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ เรา disable ไปแล้ว ก็ลองกดดูอีกทีนะครับ auto scan ก็เป็นคือเป็น อี เอส สองหนึ่งห้า นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งห้า เราอ่านอีก เห็นไหมครับ กุญแจที่หนึ่ง use not disable เราตัวที่สองเราถูก disable ไปแล้ว ฉะนั้นดอกที่สองไม่สามารถจะมาใช้สตาร์ทรถได้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Autel นะครับ ที่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้ดอกที่หายไปใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่นะครับ ในวิดีโอหน้านะครับ ยังไงรบกวนเป็นกำลังใจให้กับบริษัทผลเลิศนะครับ ด้วยการกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด notification เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอเพิ่มเติมให้ความรู้กับช่างกุญแจไทยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ